อดีตเนี่ยเราทำกันอย่างไรและปัจจุบันเนี่ยเราควรจะไปในทิศทางใดนะครับ ขอเรียนถามท่านอาจารย์อารักษ์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าอดีตของผำเนี่ยครับอาจารย์ที่เราเคยทำแบบบ้านๆมาจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย มีข้อแตกต่างกันอย่างไรเชิญอาจารย์หน่อยครับ
เป็นเรื่องที่เราจะต้องมา
ครับ
พิจารณากันพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าเราเท้าความไปเนี่ย ตัวผำเองที่ในอดีตเนาะ เขาก็เลี้ยงของเขาอยู่ดีๆเนาะในรุ่นปู่ย่าตายายเรา
ใช่ครับในหมู่บ้านเนี่ยครับ
นะครับโดยเฉพาะในเขตของทางภาคอีสานทางภาคเหนือนะครับ
ครับ
นะแต่มาวันหนึ่งคนเริ่มตื่นนั่นแสดงว่าคนมาเสาะแสวงหานะครับนะโดยเฉพาะถ้าเราเท้าความไปเนาะโดยเฉพาะคนต่างชาตินะฮะที่เขาทำวิจัยโลกใบนี้
ครับ
เราหนีไม่พ้นเรื่องของสุขภาพเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับสังคมเศรษฐกิจสี่สอเนี่ยฮะหนีไม่พ้นว่า ต้องแปรเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับงั้นสุขภาพก็เป็นเรื่องใหญ่ว่า ถ้าเกิดเราเกิด ภาวะที่มันเกิดสิ่งแวดล้อมหรือภาวะสงครามโน่นนี่นั่นขึ้นมาวิกฤตขึ้นมาเราจะมีอาหารเลี้ยงไหมโลกใบนี้นะ ในระดับของผู้นำที่เป็นระดับสากลก็คุยกันแล้วก็ทำการวิจัย หาพืชที่จะเป็นทางออกให้กับอนาคต
ครับ
ปรากฏว่าน้องผำเราไปอยู่ในนั้น
โอ
ว่า
้
มีการวิจัยค้นพบว่าน้องผำเนี่ยเขาโตเร็วนะแล้วเขามีคุณค่าทางโภชนาการเยอะ
ครับ
นะครับลองไปดูซิว่าตัวเนี้ย มันอยู่ที่ไหน นะเขาก็มีรายงานว่าที่เมืองไทยนะในเขตอาเซียนเรา
อืม ครับ
ในลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยมีคนทานนะที่เคยทำมาในอดีตนะครับจริงๆสาเหตุที่ทาง
อืม
professor หรือทีมงานของกลุ่มนี้อยากได้
ครับ
ตัวอยากรู้จักน้องผำเนี่ยก็เพราะว่า เขาเองก็มองคนใน EU เองหรือในอเมริกาเองหรือในโลกเราเนี่ย
ครับ
นะครับว่ามันควรจะต้องมี future food บริโภคนะครับอย่างเช่นจะให้คน
ครับ
EU ทานเนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีหลักฐานนะครับว่าพืชชนิดนี้หรือสินค้าชนิดนี้มันต้องเคยทานมาก่อน
ครับ
นะครับบังเอิญเลยว่าคนไทยเคยทานผำมาก่อน
อ๋อ
มันก็เลยเหมือนทางลัดเนาะว่าเอ้ยอันนี้มันเคยมีคนกินนะกินแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นไรปู่ย่าตายายทานมาก็ไม่ได้เกิดท้องเสียหรือไม่ได้เกิดมีปัญหาอะไร
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็เหมือนกับทางลัดทำให้ผำเนี่ยโต รู้จักได้ง่ายขึ้นว่าเอ้ย พืชชนิดนี้มีของดีอยู่ในตัวมันเยอะ
ครับ
แล้วก็ได้ทานกันเองคนไทยก็ได้ทานกันมาในอดีตนะครับ
อืม ครับ
มันเลยเป็นที่มา
อืม
ของการที่วิ่งมาหาตัวผำนะครับเรามาเห็นปุ๊บเราก็พบว่า ผำเองเนี่ยมีอยู่ในทั้งธรรมชาติ
ครับ
ที่เป็นบ่อธรรมชาติเลย
ครับ
แล้วก็ที่มีการเพาะเลี้ยงโดยชาวบ้านเองของพวกเราเองเลยนะที่เลี้ยงกันเองเพราะงั้น
อ๋อ
เทคโนโลยีหรือเทคนิคการเพาะเลี้ยงของชาวบ้านนี่มีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเขามีการเลี้ยงโดยเฉพาะในเขตทางอีสานเรา
ครับ
นะครับตอนนี้อีกรูปแบบหนึ่งพอ ทางผู้เชี่ยวชาญต่างๆมาถึงเมืองไทยเราเขาก็อยากมาดูกระบวนการผลิตโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับเราก็เลยมานั่งนึกถึงกระบวนการการเลี้ยงที่จะเอ๊ะชาวบ้านเลี้ยงนี้ก็มีแท็กหนึ่งแล้วที่เขาทานใช้ทานกัน
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเราจะทำเป็นผำอุตสาหกรรมที่สามารถที่จะรองรับอุตสาหกรรมต่างๆที่เป็นระบบมาตรฐาน
อืม ครับ
มันก็ต้องมีรูปแบบของการเพาะเลี้ยง
ครับ
อีกแบบหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้ผำเนี่ยออกมาได้สม่ำเสมอคุณภาพดีแล้วก็ออกได้ต่อเนื่อง
ครับ ครับ
มีปริมาณที่เพียงพอ
ครับ
ต่อที่จะเข้าอุตสาหกรรมนะครับมันเลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะเราแบบเดิมจะผลิตได้ไหมแบบใหม่ที่คิดขึ้นมาจะต้องทำยังไง
อืม ครับ
นะครับดังนั้นเราก็ต้องคิด2โหมดเลยฮะ2 way เลย
ก็คือ quality และ quantity ด้วย
quantity quality แล้วก็ออกได้สม่ำเสมอต่อเนื่อง
quality ครับ ครับ ครับ
นะครับมีความต่อเนื่องเมื่อเราจะลงทุนทำแล้ว
ครับ
รวมทั้งราคาที่จะลงทุนทำ
อืม
ซื้อขายกันต้องเป็นธรรม
ครับ
ต้องสามารถคุยกันในราคาที่
reasonable price นะอาจารย์
ใช่เป็นราคาที่ทุกคนสมยอมสมเหตุสมผลนะครับราคาที่เป็นธรรมกันไม่ใช่เวอร์วังขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการมาสแกนการเพาะเลี้ยงแล้วว่าแบบเดิมชาวบ้านทำ
<laughs> สมเหตุสมผลนะครับ อืม
แบบใหม่ที่ต้องคิดขึ้นมาแต่ทั้งสองระบบจะต้องได้มาตรฐานฮะ
ครับ อืม
เราเองในบทบาทของมหาลัยเองหรือหน่วยงานของรัฐเองเนี่ยนะครับเรามีเกษตรกรดั้งเดิมอยู่
ครับ ครับ
ในวิถีของการเลี้ยงดูของเขาหน้าที่เราคือเราลองสแกนดูตรงไหนที่ต้องปรับเราก็ไปปรับจูนเพื่อให้เข้าสู่ระบบมาตรฐาน
อืม ครับ
ขั้นต่ำที่ควรจะเป็น แต่เช่นเดียวกันเนื่องจากกระแสมันมานะครับมี professor มาเคาะบ้านนะครับประตูเราว่าเรามีของดีนะคุณสามารถที่จะผลิตได้ภายใต้สภาพแวดล้อมแบบเขตร้อนชื้นบ้านเรา
ครับ ครับ
ต้นทุนเราน่าจะถูก
ครับ
แล้วเรามีของดีอยู่แล้วทั้งสายพันธุ์เอ่ยทั้งเรื่องของการ สภาพภูมิอากาศ
ครับ
นะครับฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวเราไม่ได้สุดโต่งเกินไป
อืม
สามารถที่จะทำให้ตัวนี้มันออกได้ผลิตได้ทั้งปี
อืม
นะครับนี่คือจุดเด่นของสุวรรณภูมิเราเนาะ location เรา
ครับ
นะซึ่งที่อื่นไม่มี
ครับ
<laughs> หาได้ยากเพราะงั้นเราได้เปรียบมีแต้มต่อตัวนี้เยอะ
อืม ครับ
นะครับเพราะงั้นวิถีของการเพาะเลี้ยง
ครับ
แบบชาวบ้านเราถอดแบบจากปราชญ์ชาวบ้านที่ทำอยู่แล้วก็ปรับ ให้เขามีมาตรฐานที่ดีขึ้นได้ปริมาณคุณภาพ
ครับ
ที่เหมาะสมนี่ก็เป็นโจทย์หนึ่ง อีกโจทย์หนึ่งคือการคิดเทคโนโลยีในการเพาะเลี้ยงเลย นะครับซึ่งเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเองมหาลัยเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มีการคิด ขึ้นมานะครับก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะ
อืม ครับ
กรณีของเคสของมหาวิทยาลัยเองที่เราวิจัยมาก็จะเป็นลักษณะของการสร้างเป็นบ่อลอยขึ้นมาจากดิน
ครับ
แล้วเราก็จะใช้เทคโนโลยีผสมผสานนะระหว่างเทคโนโลยีประมงร่วมกับเทคโนโลยีทางด้านการปลูกพืชนะโดยเฉพาะในกลุ่มของไฮโดรโปนิกส์
ครับ ครับ
ซึ่งมันจะต้องอาศัยการหมุนเวียนน้ำ
บริเวณน้ำครับ
แล้วก็ใส่อาหารลงไปในน้ำนะครับสองอย่างนี้
ครับ
มาบูรณาการกันแล้วก็เราก็จะได้เทคโนโลยีการผลิตผำที่เป็นฟาร์มมาตรฐานขึ้นมานะครับตั้งแต่เรื่องของการเพาะเลี้ยง
อืม
คัดเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสำหรับที่จะให้สมมติถ้าเรามุ่งไปที่โปรตีนก็ต้องให้โปรตีนที่ค่อนข้างเสถียร
อ๋อ
ในการเพาะเลี้ยงฮะ
ครับ
ซึ่งสายพันธุ์ในเมืองไทยเรามีอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับเรามีของดีอยู่แล้วนะอันนี้บทบาทมหาลัยหรือหน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบก็ต้องมาจำแนกสายพันธุ์
ดีอยู่แล้ว ครับ
นะครับในระดับโอเคระดับที่เป็นโคลนหรือระดับที่ เรารู้ว่าตัวนี้มีสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ที่ให้ สารสำคัญตัวไหนสูงมีโปรตีนสูงไหมโน่นนี่นั่นอันนี้มหาลัย
ครับ
ได้ทำการมองเห็นละอย่างพันธุ์ที่เราใช้อยู่ เราเลี้ยงไปผ่านมาหลายปีละมันก็ยังให้โปรตีนที่สูงอยู่ตัวนี้ก็เป็นของที่มหาลัยได้วิจัยมาเช่นเดียวกัน
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวขอถามอนุญาตถามนิดนึงคืออย่างพืชอื่นเนี่ย เราปลูกไปเนาะอย่างมันสำปะหลังอะมันมีการกลายพันธุ์นะอาจารย์
ครับ
ผสมเนาะผู้ตัวผู้ตัวเมีย
ฮะ
ถ้าพ่อไม่สมบูรณ์หรือแม่สมบูรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันกลายพันธุ์แต่ไม่ทราบว่าผำนี้เขามีการผสมไหมหรือว่ามีกลายพันธุ์ไหมอ้าว
อันนี้ต้องย้อนกลับมานิดนึง
สปีชีส์นี้แล้วจะไป ครับ
จริงๆ ตัวผำเองนะครับ
ครับ
มันเป็นพืชดอกที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ
ดอกที่เล็กที่สุดในโลก
เรามองเห็นเหมือนกับเป็นพืชเอ๊ะทำไมมันออกดอกได้ด้วยเหรอเม็ดเล็กๆนะฮะ 0.5 ถึง 0.5 มิลลิเมตรถึง1มิลลิเมตรเนี่ยเขามีดอก
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าเงื่อนไขการออกดอกเขาอาจ จะมีความจำเพาะเนาะเพราะอย่างเราเองทำ อย่างเราให้อาจารย์จากลาวที่มาเป็นนักศึกษาปริญญาเอกเราเนี่ย
ครับ
เขาก็เก็บรวบรวมพันธุ์จากทั่วแขวงเลย
ครับ
ก็มีอยู่4แขวงที่ออกดอกนะที่เหลือไม่ออกเราก็ต้องมาดูเพราะการออกดอกจะทำให้ตัวพันธุ์เนี่ยมีการแปรเปลี่ยนอยู่เหมือนกันว่าจะเป็น
อืม อ๋อ
สามารถทำให้เราสามารถคัดเลือกพันธุ์ที่เราต้องการได้
ครับ
นะครับแต่ว่าโชคดีนิดหนึ่งเช่นเดียวกันผำเขาสามารถแตกหน่อ
ครับ
การแตกหน่อของเขาเนี่ยหน้าตาจะเหมือนแม่เขาเลย
อ๋อ
ก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์การกลายพันธุ์เขาน้อยมาก
อืม
ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะฉะนั้น ในการออกดอกดีในแง่ที่ว่าจะได้พันธุ์ใหม่ๆในอนาคตเนาะแต่ว่ากลไกการออกดอกก็ต้องไปศึกษากันเพิ่มเติมหน่อยนึง
ครับ ครับ
แต่ตัวที่เป็นการขยายพันธุ์ที่เราใช้ในการเอามาผลิต
ครับ
ก็คือการแตกหน่อฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นการแตกหน่อนี่คือเขาจะหน้าตาเหมือนเดิม
ก็จะไม่ต่างจากแม่เขาไปเรื่อยๆอืมไทยเนี่ยเราได้จดทะเบียนสิทธิบัตรหรือยังครับ
เหมือนกับแม่เขาเลย โอกาสกลายพันธุ์จะมีน้อยมาก นะครับ อันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของทางกระทรวงเกษตรจริงๆฮะหมายถึงว่าสิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้นะฮะก็คือพยายามที่จะบอกทุกคนว่าอย่าพยายามเอาผำเราออกไปต่างประเทศนะหรือถ้าออกไปต้องให้เขาตายไปก่อนหรือให้เขาเป็นผงหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะไม่งั้นเขาอาจจะถูกเอาไปใช้ประโยชน์ในต่างประเทศก็ในอนาคตถ้าเกิดมันมีการใช้สอยใช้ประโยชน์กันเยอะจริงๆจนเป็น
อ๋อ อืม
ขึ้นมาเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นกระแสที่เริ่มจะยั่งยืนขึ้นมา
ครับ ครับ
ก็มีโอกาสฮะที่เราจะ เข้าสู่ระบบของการจด
อืมจดสิทธิบัตรนะ
ใช่นั่นก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางกรมวิชาการเกษตรหรือทางกระทรวงไป
ครับ
ซึ่งมันมีโปรโตคอลหรือมีขั้นตอนของมันอยู่ในการที่จะทำสิ่งที่เราพอที่จะทำได้ณตอนนี้ก็คือเราใช้พันธุ์ที่เรามีอยู่แล้วพยายามรักษามัน ในส่วนที่เราเลี้ยงแล้วมันโตเร็วมันมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนสูงเราก็พยายามรักษาตัวพันธุ์นี้ไว้ในฟาร์มตัวเองหรือในสวนตัวเอง
ครับ
หรือบ่อตัวเองที่ตัวเองเลี้ยงอยู่ ฮะอันนี้ก็เป็นทาง เขาเรียกอะไรเป็นการแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งของเรื่องพันธุ์ฮะที่เราจะใช้อยู่นะครับ
อาจารย์ครับอย่างเห็นที่ชาวบ้านเขาทานกันที่เป็นบ่อดินอาจารย์
ครับ
มันอันตรายเนี่ยมีมากน้อยเพียงใดคือแต่ชาวบ้านเขาก็เป็นวิถีชาวบ้านทั่วไปใช่ไหมแต่ผมเห็นก็
ครับครับ
ถ้าบ่อดินสมัยโบราณน่ะซึ่งมันเป็นออร์แกนิกเนาะ
ครับ
เราก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งไงแต่ถ้าสมัยนี้เนี่ยผมชักไม่มั่นใจแล้วว่าเพราะสารเคมีอะไรก็แล้วแต่
ครับครับ ถ้าเราดู ถ้าสมัยก่อนนี้จะไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่าบ่อที่มีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเขาไม่ได้มีมลภาวะอะไรเลยแล้วประชากรเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
สภาพแวดล้อมดี
ครับ
สังคมเมืองยังไม่ขยายไปเบียดพื้นที่ของสังคมชนบทเยอะเหมือนยุคนี้เพราะงั้นตอนนี้
ใช่ครับ ใช่
สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันก็จะทำให้รูปแบบเดิมๆอาจจะมีปัญหาขึ้นมา
ครับ
ในเรื่องของการปนเปื้อนจะต้องพิจารณาหนักๆเลยว่าเราอยู่ใกล้โซนที่อันตรายไหมหมายความว่าอันตรายหมายถึงมลภาวะ
ครับ
ที่มีโอกาสที่จะ มาผ่านมาสู่ผำแล้วเราไปทานต่อเนี่ยฮะเพราะงั้นไอ้รูปแบบของการเลี้ยง ที่เป็นแบบของที่ชาวบ้านเลี้ยงเนี่ยเขาก็เลี้ยงมาในวิถีของเขาแล้วก็เขามีการควบคุมในส่วนของเขาเองนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราเองก็โอเคว่า วิถีของชาวบ้านที่ทำอยู่ไม่ได้ผิดแปลกแตกต่างไปจากเดิมมากนักแต่ก็จะพยายามที่จะพัฒนาระบบ
อืม ครับ
เพื่อเข้าสู่มีกลไกตัวหนึ่งก็คือ GAP
ครับ
ถ้าชาวบ้าน เขาต้องการให้มีคุณภาพมีมาตรฐานในการเลี้ยงเขาจะต้องเข้าสู่ระบบ GAP
อ๋อ
ในการที่จะขอ GAP เพราะฉะนั้นคำถามที่เราบอกว่าเอ๊ะแล้วชาวบ้านจะได้ GAP ไหมเนี่ย จะอยู่ที่ตัวชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐละที่จะเป็นผู้รับผิดชอบในการที่จะประเมินให้ขึ้น ขอ GAP รับรองหรือไม่หรือต้องปรับปรุงอะไรยังไงนะครับแต่ในส่วนของมหาลัยเราในส่วนของพวกเราเองเนี่ยเราก็ พยายามที่จะช่วยในกลไกต่างๆว่าเอ๊ะถ้าจะต้องปรับปรุง อัปเกรดเพื่อให้มันผ่านระดับ GAP ได้จะต้องทำยังไงบ้างอันนี้เราสามารถที่จะ ช่วยหรือพูดคุยได้นะครับอันนี้ก็คือในวิถีของชาวบ้านที่เราจะพยายาม พัฒนายกระดับสามารถที่จะเอ้ยจุดนี้เราควรจะพัฒนายังไงหรือจะ
ครับ
อัพยังไงต
คัรับ
วนี้เราก็น่าจะเป็นบทบาทที่สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยกันได้แล้วก็
ครับ
มีเป้าหมายเหมือนกันนะฮะว่าทำยังไงถึงจะเข้าสู่
ครับ
GAP ตอนนี้คนที่รับผิดชอบจริงๆเนี่ยจะเป็นหน่วยงานของรัฐ
ครับ
ที่เป็นของทางกระทรวงเกษตร
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนั้นเองจะใช่จะเป็นเหมือนผู้ประเมินด้วยแล้วก็จะเป็นผู้คล้ายๆให้คำแนะนำด้วยนะว่า
กรมวิชาการ ครับ ครับ
ถ้าตรงนี้ยังไม่ผ่านนะให้ปรับปรุงตรงนี้
ครับ
ถ้าปรับปรุงตรงนี้เอ๊ะต้องใช้ความรู้ พอสมควรนะอาจจะปรึกษามหาลัยได้แล้วว่าเอ๊ะ
อืม
ถ้าจะแก้จะแก้ยังไง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้บทบาทก็จะช่วยกันทั้ง ทุกภาคส่วนช่วยกันได้หมด
ครับก็อย่างที่ท่านทราบนะครับมหาวิทยาลัยสุรนารีเนี่ยดูแลตั้งแต่การผลิตนะครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
การผลิตดูแลเรื่องการผลิตแล้วก็การทำ ดูแลเรื่องการต่อยอดผลิตภัณฑ์
ครับครับครับ
ด้วยใช่ไหมครับเป็นที่ปรึกษานะครับไม่ใช่ผู้ทำให้นะ <laughs> เป็นที่ปรึกษาอาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้นะเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษา
<laughs> เราเป็นพี่เลี้ยงแล้วกันเนาะ เป็นพี่เลี้ยงเพราะเราอยากให้เขาโตได้อย่างยั่งยืนเนาะได้มาตรฐานนะครับ
แล้วก็ ใช่ครับ มาตรฐานเนี่ยใบ cert ต่างๆที่ต้องใช้นะครับในการซื้อขายต่างๆเนี่ยก็เป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาให้ได้ว่าควรจะทำยังไงให้ถูก
ครับ ครับ
GAP นะครับแล้วก็ไป
ครับ
way ไหนนะเพราะว่าผู้ประกอบการแต่ละท่านก็ มีจริตใช่ไหมฮะไม่เหมือนกัน
อาจจะมี ไม่เหมือนกัน ครับครับ
อยากจะทำแค่นี้อีกคนหนึ่งเฮ้ยฉันอยากจะไปทำยาทำอาหารทำนู่นนี่
อ่า ใช่ครับ
มาปรึกษาได้หมดเลยนะครับ
ครับเมื่อกี้เป็นของชาวบ้านใช่ไหมอย่างของเราเองเนี่ยหรือฟาร์มที่เริ่มทำนะฮะที่เป็นฟาร์มยกนะเรียกว่ายกจากพื้นแล้วกันตัวนี้ก็อาจจะเป็นผู้ประกอบการที่อาจจะมีเงินทุนมีแหล่งทุนสามารถที่จะ
ครับ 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 ครับ
ลงทุนได้
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะเป็นบ่อลอยจะเป็นโดย ก่อปูนขึ้นมาหรือจะเป็น
ครับ
ผ้าใบหรือจะเป็นพลาสติกปู นะครับแล้วก็ขังน้ำขังสารละลายอยู่นะครับไอ้แบบเนี้ย
ครับ
การขอ ระบบมาตรฐานก็จะค่อนข้างจะสะดวกนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการลงทุนแล้วก็ควบคุมนะครับแต่ว่าโอเคผู้ประกอบการเขาก็ สามารถได้ของที่มันมีคุณภาพแล้วก็ไปทำตลาดหรือไปแปรรูปหรือจะไปต่อยอดได้เลย
ครับ ทำต่อได้ ครับ
นะครับเพราะงั้นสองกลุ่มนี้เป็นสองกลุ่มที่ มีโอกาสที่จะเข้ามาอยู่ในวิถีของการผลิต
ครับ
ตัวน้องผำออกมาได้คุณภาพตามรูปแบบของการผลิตของแต่ละคน
ครับ ครับ
ดังนั้นเอาพุทสุดท้ายหรือผลผลิตสุดท้ายที่เราอยากเห็นก็คือผำ น้องผำเองก็จะถูกแต่งตัวไปเป็นอุตสาหกรรมต่างๆได้อย่างมีมาตรฐาน
ครับ
นั่นคือที่เรา
อาจารย์คาดหวัง
คาดหวังไว้นะฮะว่าถ้าน้องเขาจะไปได้อย่างยั่งยืน
ครับ
ทุกคนจะมีบทบาทหมดเลย มหาลัยเองคงจะไม่ได้เป็นคนผลิตเป็นหลอดใหญ่นะการขับเคลื่อนก็น่าจะมาจากภาคเอกชน
อืม ครับ ครับ
ภาคเกษตรกร
ครับ
แต่ทุกคนมีจุดหมายร่วมกันเรามีของดี
ครับ
เรามีบทเรียนเราไม่อยากเดินตามรุ่นพี่ที่ล้มเหลว
ครับ
เราอยากให้ผำไปได้อย่าง มั่นคงเนาะสาวน้อยนี้ต้องเดินขึ้นไป
ครับ ได้ครับ
นะขั้นต่ำเด็กน้อยในโรงเรียนจะต้องได้กินผำที่มันมีคุณภาพ
อืมครับน่าสนใจ
แล้วสมองเขาดีเขาก็ต้องมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตเป็นมันสมองนะเป็นโปรตีนที่ไม่ได้แพง
ครับ ครับ
เพราะงั้นถ้าเกิดพวกเราทุกฝ่ายช่วยกัน ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนของทางตั้งแต่วัยเด็กจนถึงตลาดพรีเมียมนะครับในโรงเรียนยันถึง มนุษย์พนักงานออฟฟิศทั้งหลายนะครับเอาแค่ตลาดภายในประเทศเนี่ยเราเข้มแข็งนะครับไอ้ต่อยอดต่างประเทศก็อีกโหมดหนึ่งที่เราอยากจะทำให้เราเป็นครัวของโลกจริงๆเป็นที่พึ่งให้คนโลกเขา
ครับ
ที่ไม่ว่าจะขาดแคลนแบบคนยากจนแถบแอฟริกาหรือคนรวยๆทางญี่ปุ่นทางเกาหลีทาง EU หรือทาง US นะทางอเมริกาเขาก็จะได้ทานของที่มันมีคุณภาพ
ครับ อืม
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังเนาะ
ครับ
แต่เขาจะเดินได้ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันครับ